ครับ
ไปครับ
แม่วินตื่นแล้วเหรอ อืม
Ja. En röd sportbil, en blå sportbil.
อ๋อ en röd och en blå อืม คอยแต่ลีน่า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กำลังใส่เสื้อผ้าให้เด็กอยู่ค่ะค่ะ คอยแต่ลีน่านี่ยังบ่ตื่นนี่ยังแม่ตายเขาไปปลุกลีน่า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาดูกันแม่ต่ายพกอะไรไปด้วยที่โรงเรียนเนาะจ๊ะ ก็จะมีเอ่อ เทอร์มอส เทอร์มอสเป็นกาน้ำน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้ แต่นี่เป็นกาน้ำร้อนเนาะจ๊ะ แม่ต่ายก็ผสมเอ่อคาปูชิโน่ เต็มเลยในนี้เนาะจ๊ะ ก็กินทั้งวันนะเนาะจ๊ะ นี่ก็ร้อนร้อน ส่วนข้าว เพื่อแบบว่ามันจังง่ายๆเนาะจ้ะ ก็มีผักอยู่ข้างในบรอกโคลีเนาะจ้ะ แล้วก็เอาช้อน แล้วแม่ต่ายจะเอานี่ไปกิน นี่ไปแกะอยู่นั่นเลย ถั่วเนาะจ้ะ เพราะก็มีโปรตีนหลายในนี้ ไปอุ่นใส่ไมโครเวฟเท่านั้นจ้ะ เพราะว่าคิวอาจจะยาวเนาะถ้าต่อในในไมโครเวฟอีหยังจั่งซี้ ตามจริงก็ตักกินกินข้างในจั่งซี้ได้เลย แต่แม่ต่ายอยากจะอุ่นนิดเดียว ส่วน ในกระเป๋าเนาะจ้า มีอะไรเอ่ย ก็เตรียมกระเป๋าตังไปด้วย กระเป๋าตังนี้ หลายปีแล้วค่ะ หลายปีแล้วแม่ต่ายจะเอามักพกแบบเป็นเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ จะบ่เอาเป็นกระเป๋าแบบ จะบ่พกกระเป๋าใหญ่ประมาณส่ำนี้ แต่กี้นะเราพกอยู่ตอนเราเป็นวัยรุ่น แต่แม่ต่ายใช้อันนี้มา โอ้ย มากกว่า มากกว่าหกเจ็ดปีแล้ว ใช้แบบจั่งซี้เนาะจ้ะ นี่ แล้วก็บ่เคยหาย สาธุ <laughs> บ่แม่นว่าบ่เคยหายเด้บัดทีนี้พอเว้าว่าบ่เคยหายแล้วสิมาหายโลดเด้บัดนี้ ส่วนก็พกยาไปนำเนาะจ้า ยาไปกิน แก้ปวด บัตรรถเมล์แต่แม่ต่ายจะเดินเอา แต่เราก็เตรียมไว้เพื่ออิหยังมันแบบฉุกเฉินอย่างนี้เนาะจ้ะ เราก็ต้องเติม แม่ต่ายคิดว่ายังเหลือเอ่อตังอยู่ในนี้อยู่ เอ่อเหลือบ่เกินร้อยดอก แต่เหลืออยู่ในนี้อยู่เนาะจ้ะ แล้วก็ปากกา ส่วน แอลกอฮอล์ กระเป๋าเมคอัพ ลูกอม ครีมกันแดด นี่เนาะจ้ะ ก็มีหยังแหน่ เมคอัพ แต่บ่เอาไปแต่งหลายเอาพอน้อยๆเนาะจ้ะ แป้งพับ ลิปสติก รอเขียนปาก ซอเขียนตา cotton bud เพื่อลบรอยอย่างเนาะแล้วก็ยางมัดผมจ้าจะเอาไปซ้ำนี่ เพราะว่าเขาไปเรียนว่าแม่นเขาไปเป็นนางแบบบุย <laughs> บ่อยากพกไปหลายพี่น้องอย่างหัวมันหนัก <laughs> หนักหลังเฮานี่ล่ะจ้า มันก็เว้าหยอกเว้าหัวเล่นไปยังสั่นละโอ้ย สมุดโน้ต บล็อก ผ้าเช็ดมือกันเปื้อนอหย่างสิพร้อมเนาะ แค่นี้จ้าแล้วก็สมุด สมุดนี่ อ๋อลืมไปยังเหลืออีกอันนึง กุญแจ พวงกุญแจที่อันนี้เนาะจ้ะเออ ไว้ถ้าล็อกตู้เขาจะมีตู้ให้ตู้เสริมให้นักเรียนอยู่เนาะจ้ะ ก็จะเอาไปนำอันนี้ละนักหนักมันเป็นแบบอันใหญ่ไม่ใต้หานอันเล็กบ่ได้อยู่บ้าน แล้วก็บ่ได้ไปซื้อนอกจากเลยจะเอาอันนี้ใส่ไปก่อนคิดว่ามันจะเข้า ลู่อันอันเอ่อเขาเรียกหยังอ่ะปัดเอ่อลู่สกวบเอ่อ ตู้เนาะจ้ะ คิดว่าจะเข้าได้ถ้าบางซั่นก็ต้องแบกอันนี้กลับมาคือเก่าแล้วจังเอาอันนี้ไปไว้ในห้องเรียน ถ้าอันนี้มันเข้ารูปเอ่อตู้ได้ก็จะเอาของ เอ่อซุมพวกอาหารซุมพวกอันนี้ไว้เนาะจ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ lås สวีเดนเขาเรียกว่า lås เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ เหลือแต่ปลุก ลีน่าคนเดียว ลีน่ารู้ว่าแม่จะไปแล้วจะไปส่งแล้วลีน่าบ่อยากตื่น โอเคเนาะค่ะจังใดจังเจอกันเนาะค่ะคลิปนี้แม่ตายขอจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนแล้วก็จะปลุกลีน่าแล้วก็จะ เอ่อใส่รองทงรองเท้าให้เด็กน้อยแล้วก็จะ พาเด็กน้อยไปเนาะจ้ะเอ่อมื้อนี้มันก็มีแดดอยู่แต่บ่รู้ว่ามันจะหนาวบ่เนาะจ้ะก็จะเตรียมเสื้อแขนยาวไปให้เด็กน้อยนำจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไอ้นี่น่า ตื่นแล้วใช่ไหมใส่เสื้อผ้าให้ลีน่าแล้ว ยังง่วงงึงงักอยู่เลย ลีน่า ปวด ไม่ตอบมามาเลย ลีน่าคะเดี๋ยวแม่ไปส่งนะ มามา lämna dig i skolan นี่นะ อืม Mamma hämtar sen อืมเดี๋ยวแม่มารับนะตอนเย็นลูก ฮะคนเก่งแม่วินคนเก่งอกสอ
Ja.
แม่วินคนเก่งแม่วิน duktigt นี่นะ duktigt
Ja,
โอเค
ha, ska vi leka?
Ja, vi ska leka. Bye bye Lina. Bye bye Melvin.
Bye bye. Bye bye.